คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนหน้าตาดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาขอตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะกับ ปู่ตาจ๊ะเสร๊าะนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ หากใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ทางช่อง คนหน้าตาดีด้วยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ วันนี้แอดมินก็เดินทางมาคนเดียวนะท่านผู้ชม กับบรรยากาศที่ค่อนข้างเงียบเหงานะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือสถานที่รอบๆวัดผีเรือล่มนะท่านผู้ชมหรือวัดเทพชัยมงคล นั่นเองนะท่านผู้ชม ลุยไปทุกที่กับเรากับช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็โรยแป้งไว้แล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินจะ ไปรูปตัวเลขให้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้าไปขอตัวเลขกับปู่ตาจ๊ะเสร๊าะด้วยกันนะท่านผู้ชม สาธุปู่ตา วันนี้ลูกเดินทางมาทำข่าว ลูกมาขอโชคขอลาภกับปู่ตาเหมือนเดิม ก็ขอให้ปู่ตาช่วยเขียนตัวเลขให้ชัดเจนด้วยนะ เดี๋ยวดูไปด้วยกันนะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหนก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม ปู่ตาเขียนให้ชัดๆเด้อ คนที่เขาดูเขาจะได้มองเห็นถูก จะได้มองเห็นตัวเลขถูก เอาชัดๆนะพ่อนะ เห็นเป็นตัวไหนอย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม อันนี้เลข6ท่านผู้ชมเนาะ นี่นะท่านผู้ชม ตรงนี้เลข6ท่านผู้ชมเนาะ ส่วนตรงนี้นะท่านผู้ชม ผู้ชมมองเห็นเป็นเลขอะไร เดี๋ยวแอดมินมองด้วยตาเปล่าดีกว่านะท่านผู้ชม ถ้าไม่68ก็น่าจะเป็น63นะท่านผู้ชมเนาะ63 36นะท่านผู้ชม68 86หรือว่าจะเป็น65 56นะท่านผู้ชมตรงจุดนี้นะท่านผู้ชมเนาะ มองเห็นกันหรือเปล่าท่านผู้ชม68 86ท่านผู้ชมเนาะ68 86 63 36 65 56นะท่านผู้ชมหรือจะเป็น62 26ก็ได้นะท่านผู้ชม ดูดีๆนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม อันนี้เลข6นะท่านผู้ชมอันนี้เลข8เนาะ ไม่8ก็3นะท่านผู้ชม68 86 62 26 65 56 63 36นะท่านผู้ชม ลองดูด้วยกันนะผู้ชมเนาะ เห็นตรงไหนแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชมเห็นตัวเลขอยู่ตรงไหนนะผู้ชม ตัวเลขจะมีตัวเลขเล็กๆอยู่ตรงนี้นะผู้ชมอีกตัวหนึ่งเนาะ ตัวนี้เลข6นะผู้ชม น่าจะเป็น8668หรือ3663นะผู้ชม หรือ5665นะผู้ชมเนาะ ก็ส่องไปด้วยกันนะผู้ชมว่าทางแอดมิน ที่พูดมาถูกหรือเปล่าท่านผู้ชม มองไปไกลๆดูสิท่านผู้ชมว่า เราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนท่านผู้ชม อยู่ตรงนี้นะผู้ชมเนาะตัวเลข แคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม68 86 63 36 62 26 65 56นะผู้ชม เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะผู้ชมเนาะ มองเห็นตัวไหนก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้ก็แล้วกันนะผู้ชม หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชม นี่คือบรรยากาศรอบๆ ที่ปู่ตาจ๊ะเสร๊าะอยู่นะท่านผู้ชม มองไปก็มีแต่ป่านะท่านผู้ชมเนาะ ต้นไม้ก็เยอะแยะมากมายเลยนะท่านผู้ชม เราจะซูมตัวเลขให้ดูอีกรอบนึงนะท่านผู้ชมเนาะ เผื่อท่านผู้ชมยังดูไม่ทันนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้เนาะ ตัวเลขนะครับท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้เนาะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่อง คนหน้าตาดีนะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหนก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม ตัวเลขชัดเจนอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าบ๊ายบาย